เช้าวันศุกร์นะคะ เช้าวันศุกร์เด็กๆสี่ขาก็ เตรียมตัว เตรียมตัวรอกินเหมือนเดิม เพียบเลย ดีๆสิลูก เขานึ่งเอากล้อง นู่นนู่นเขาปุ่น ปุ่นเอ้ย กินก่อนนะเราค่อยลง นี่ ป้าตัง ป้าตัง ป้าเตรียมตัว ไปลูก ไม่ต้องมาลูกไปรอตรงนู้นเลย ไปรอที่ถ้วยไข่ถ้วยเลยเร็วๆ มามา ปุ่นเอ้ย รอตรงนี้ก่อนเราอ่ะ อ้าวข้าวกล้องข้าวอยู่นี่ ข้าวหอม ข้าวหอม เดี๋ยวไอ้ข้าว ข้าวโพดกับข้าวเม่าเดี๋ยวไปกินตรงโน้นลูก หนึ่ง ตัง กินเลย ข้าวโพดไอ้ข้าวเม่าเดี๋ยวเราไปกินของเรานู่น อ้อน นี่มาอยู่นี่ อ้าว อ้อนไม่กินเลยเราอ่ะ กินเย็นค่ะเย็นก็กินข้าวลูก กินนี่ไปก่อนนี่นี่นี่กินก่อนกินก่อนนี่ของเราไปนี่เราไปกินมันนู่น มามาถุงทองเดี๋ยวเราแป๊บนึงลูกเราอ่ะ ทองเราแป๊บนะครับ นี่ของเราอยู่นี่เออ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 มา ทองครับ เนาะ ทองครับ ไป ไปกินข้าวน้องเลยลูก ไปกินข้าวน้อง เร็วๆเข้าโอ้โหถุงทองสุดหล่อออกกล้องเร็วๆ เร็วๆถุงทองสุดหล่อออกกล้องหน่อย ทองหนูไม่กินนะลูก กินลูกกินเลยกินเลยลูก ตัวน้อยอยู่นี่ตัวน้อย นี่ลูกข้าว ฟาง ทองไม่กินแล้วลูก ทองกินสิลูก ตากของเราอยู่ข้างล่างน่ะเห็นไหมน่ะ นั่นของถุงทองเขา ไม่ต้องไปยุ่ง กับข้าวหอมเขาเลย ดูถุงทองไม่ยอมกิน อ้อนอีก นั่นก็จะกินแต่ข้าว พยายามอาหารเปียก มิตรไม่ค่อยชอบ หนูนปลาตังปลาตังข้าวปุ้น ข้าวนึ่ง ข้าวกล้องเชอรี่อ้อน ข้าวจีข้าวหอมข้าวเหนียว นี่ ตอนนี้ข้าวฟ่างแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ข้าวเม่าเนี่ยเหนียวของน้องลูก เหนียว ไม่บอกว่าของน้องลูกของน้องเราไม่ต้องเลยเราโตแล้วเรากินนี่ ป้ากินลูกเดี๋ยวกินนมลูก อ้อนของน้องลูกไม่เอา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  ของน้องน้องอิ่มก่อนน้องอิ่มก่อน ให้น้องอิ่มก่อนลูก อืมแย่งน้องอีกแล้ว ข้าวกล้อง อันนี้ข้าวเหนียว ห้าข้าวเลยค่ะในถ้วยน่ะ ข้าว กล้องข้าวเหนียวข้าวฟ่างข้าวโพดข้าวเม่า มาอีกหนึ่งแล้วข้าวหอมมาแล้วมาแล้ว ข้าวเหนียวเราตัวใหญ่ลูกให้น้องกินก่อน น้องเขากินไม่ได้เลย ให้น้องกินลูกให้น้องกินลูกมันมีน้อยลูก โอ้โห ให้น้องกินให้น้องกิน อ้อน เข้ากล้อง น้องกินลูก ข้าวหอมให้น้องกินลูก อ้อน ให้น้องกินให้น้องกินให้น้องกิน ถ้ามีอาหารเยอะๆจะกินคนละซองเลยเอา ดูดู แย่งน้องหมดแล้ว แค่คูหน่อยเดียวก็เจิงเลย ไม่ลูกไม่ครับไม่ไม่ไม่ลูกทำไม ไม่ลูก มานี่เลยข้าวแป๋วเลยนี่ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่าง ไปเดี๋ยวกินนมลูกข้าวฟ่างหนู นี่ไปขู่เขาก็ไอ้อ้อน